น้ำมันมะรุมกับน้ำมันมะรุมทองคำแตกต่างกันอย่างไรคะบอกเลยค่ะว่าทั้งสองขวดนี้นะคะเป็นน้ำมันมะรุมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของธัญญาดีและธัญเองก็ขายน้ำมันมะรุมมาทั้งหมด สิบ ปีเต็มๆนะคะแต่ปีนี้มีการพัฒนาสูตรโดยการใส่ทองคำเพิ่มเข้าไปทองของธัญเป็น เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สรรพคุณของน้ำมันมะรุมเองเนี่ยมีวิตามิน เอ อี ซี เข้มข้นช่วยกระชับรูขุมขนต่อต้านริ้วรอยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำรอยแผลเป็นบนใบหน้าแล้วพอไปใส่ทองคำมาด้วยนะคะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกับอีลาสตินฟื้นฟูผิวจากผิวโทรมผิวแห้งให้ผิวหน้านุ่มชุ่มชื้นเวลาใช้ไม่ต้องใช้เยอะสามหยดแค่นี้ค่ะเพียงเท่านั้นสามหยดแตะ
จมูกหน้าผากคางแก้มสองข้างเกลี่ยให้ทั่วนะคะ และหลังจากนั้นก็ทาแบบนี้บำรุงทั่วผิวหน้า
คุณจะสัมผัสได้เลยว่าผิวหน้าเนี่ยนุ่มตั้งแต่แรกใช้หนึ่งสัปดาห์เท่านั้นค่ะคุณจะรู้เลยว่าผิวคุณเนี่ยแข็งแรงท่านไหนนะคะสนใจซื้อผลิตภัณฑ์พิมพ์คำว่าสนใจค่ะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ